กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายมื้อนี้ Tukta แม่บ้านในต่างแดน อ่ากสิมาเฮ็ดคลิปขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ Hi everyone, hi YouTube. Today I have a good news to uh, let you guys know, and my good news is <laughs> I got one thousand subscribe. <laughs> You guys be happy with me, please. And then um ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจ Tukta นะคะ วันนี้ Tukta ได้พัน subscribe นะคะ ถ้าเกิดว่าอ่าไม่มีเพื่อนๆ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนแบบว่าคอยติดตามคอยสนับสนุน Tukta เนาะค่ะเนาะ Tukta ก็คงสิบ่ได้ถึงพัน subscribe เนาะค่ะเนาะอ่าทั้งขอบอ่า Tukta ก็ขออ่าขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อค่ะ ที่แบบว่าอ่าคอยเป็นกำลังใจสนับสนุน Tukta มาเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นเพื่อน Tukta มาตลอด And then thank you, hi YouTube, thank you everybody, thank you uh created from YouTube too, and then thank you all my friend in the world, all my friend in the world to, to supporting me. Thank you so much, you guys. If you guys didn't supporting me, I couldn't reach one thousand subscribe. Thank you so much, you guys. And then ขอบคุณเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่าด้วยนะคะ ที่ทั้งเพื่อนใหม่ทั้งเพื่อนเก่าที่เข้ามาอ่าเป็นกำลังใจให้ Tukta นะคะ แล้วเราก็จะอ่าสู้ๆไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆคะแล้วก็อ่าก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ติดตามกันไปเรื่อยๆ อย่าอย่าทิ้งกันนะคะอ่า <laughs> ได้มาพัน subscribe แล้วเส้นชัยเราก็ยังไม่ถึงนะคะ แต่ว่าเราจะสู้ไปด้วยกันเข้าไปเส้นชัยอ่าไปเส้นชัยด้วยกันนะคะอ่าเส้นชัยของเราเนี่ยมันมันมีมันยาวตลอดนะคะ มันก็ยังไม่จบแค่นี้มันก็จะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ ยังไง Tukta ก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ Tukta ด้วยนะคะอ่ากราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งงามๆเด้อค่ะกราบขอบพระคุณงามๆอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะ จากใจจริงเด้อค่ะ ที่แบบว่า เป็นกำลังใจให้ Tukta อีหลีเนาะค่ะเนาะ <laughs> Tukta ก็มีความสุขค่ะอย่างน้อยๆ Tukta ก็อ่าผ่านไปแล้วขั้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะคือขั้นอ่าพัน subscribe เนาะค่ะเนาะส่วนชั่วโมงนั้นเดี๋ยวเฮาก็ work out ไปนำกันเนาะค่ะเนาะคอยแบบว่าเฮ็ดไปนำกันเนาะค่ะเนาะอัน Again again, you guys, thank you so much to all my friends in the world to support my YouTube channel Tukta one oh one channel. Thank you so much, you guys. uh, thank you for new friend or my old friend. We are gonna be friend and we are gonna uh, be together, and then We we can successful together. We are going to success uh, successful together. Okay. Uh, <laughs> thank you so much, you guys. I really appreciate it. Okay. Um I'm happy. I don't know what to say. I'm so happy that I got one thousand subscribe. <laughs> I, I don't know what to say. So, okay, but just want you guys know that I'm so happy, and then we all gonna go together. Okay, we are gonna be together. We are gonna go, go, go together. Okay, go, go together. <laughs> Cheer everybody up, cheer all my friend up. <laughs> Everybody up, up and go, go, go <laughs> นะคะ Tukta ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งกราบงามๆ Tukta ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรพูดวกไปวนมานะคะ วันนี้ Tukta ก็ทำคลิปขึ้นมาขอบคุณพัน subscribe โดยตรงนะคะ แล้วก็เดี๋ยว Tukta ก็จะพาหลังจากนี้ Tukta ก็จะพาไปชมดอกไม้สวยๆนะคะ ถ่ายคลิปดอกไม้สวยๆให้พ่อแม่พี่น้องดู After this I gonna I gonna have a little short video just like flower, like you guys can enjoy, relax with this video with flower after I say thank you guys, okay? And then uh I hope you guys enjoy with my video clip. Before you guys going to watch my video clip, um I just want to say thank you. Thank you so much again, you guys. Please don't forget to don't forget to give me subscribe, like and share. Okay, and ring the bell ติ้งติ้งอย่าลืมกด like share subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Tukta ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Tukta นะคะ ก็ก่อนจะไปชมดอกไม้ <laughs> Tukta ก็ขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งนะคะ กับกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะโอ้ย Tukta ดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องก็บ่รู้ว่าสิว่าจังใดเนาะดีใจแฮงเนาะค่ะเนาะก็ กะประสบผลสำเร็จไปอีกแล้วขั้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรื่องชั่วโมงเขาจังมาแบบไล่ๆกันไปเนาะค่ะเนาะ จังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย Tukta ก็ขอฝากฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ Tukta ไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อเชียร์กันไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้ออย่าลืม Tukta บ้านน้อยหลังนี้เด้อค่ะเด้อจังไหนก็อย่าลืม Tukta ร้อยเอ็ด Channel Tukta หนึ่งศูนย์หนึ่ง Channel นะคะ หรือ Tukta แม่บ้านในต่างแดนนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะ เด้อค่ะเด้อจังไดก็อย่าลืมกันอย่าฝ่าเบื่อหน่ายกันเด้อค่ะเด้อ จังใดก็ได้เนาะ <laughs> อดทนสู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องคนใดที่กำลังเฮ็ดคลิปมือใหม่เด้อค่ะเด้อก็อย่าฟ้าวท้ออย่าฟ้าวถอยเด้อค่ะเด้อเฮ็ดสู้ไปเรื่อยๆค่ะ มันต้องมีสักวันหนึ่งนะคะ มันต้องมีสักวันเราต้องสำเร็จสักวันนะคะ Tukta ก็สำเร็จไปแล้วขั้นขั้นหนึ่งนะคะ All the flower on my video, that flower to give it to you guys to say thank you. Thank you for being with me and then thank you for supporting me. Okay, <laughs> all the flower give it to you guys and give it to everybody in the world. God bless. God bless. Um thank you everybody. Thank you all of my friends in the world. Hope you guys enjoy with uh, my flower นะคะ ดอกไม้ Tukta ก็จะมอบให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้ Tukta นะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าสู้ๆไปด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ เกือบมาไม่ทันนะคะเนี่ย